โรคผื่นผิวหนังเรื้อรังในเด็กส่วนใหญ่เราจะมาด้วยเห็นว่าเด็กเนี่ยคันเนาะเป็นผื่นแล้วก็คัน ต่อมาแล้วก็เกา เกาแล้วก็ที่เรากลัวต่อมาอีกก็คือมีการติดเชื้อซ้ำซ้อนขึ้นมา มันก็จะวนเวียนไปมาอย่างเงี้ย สิ่งที่แม่บอกทุกครั้งก็ลูกอย่าเกาสิ แต่ว่ามันคันนะคะ แล้วผลที่เกิดต่อมามีอะไรคะ พอเด็กคันก็จะนอนหลับไม่ดี เช้าไปโรงเรียนก็จะเรียนหนังสือไม่ค่อยรู้เรื่อง ไม่ค่อยสดใส มีการศึกษามาแล้วว่ากลุ่มเด็กที่เป็นโรคผื่นผิวหนังเรื้อรังเนี่ยจะมีผลการเรียนที่ด้อยกว่าเด็กที่ไม่ได้มีโรคนะคะ แต่มีอีกเรื่องนึงที่คนอาจจะไม่ค่อยพูดถึงเรื่องของความสัมพันธ์กับเพื่อนหรือคนรอบข้างในโรงเรียน มีการศึกษาบอกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของคนไข้ที่เป็นคนไข้เด็กนะคะ ที่เป็นผื่นผิวหนังอักเสบเรื้อรังอย่างเงี้ยเคยโดนบูลลี่ พอโดนบูลลี่ปุ๊บ สิ่งที่ตามมาก็คือคุณภาพชีวิตไม่ดี มีความซึมเศร้า มีความวิตกกังวล และต่อมานี่ก็คือจะมีผลต่อความสัมพันธ์กับเพื่อนในห้องเรียน การศึกษาก็พบอีกว่ามักจะเป็นคนที่มีผื่นในบริเวณที่อยู่นอกร่มผ้ามองเห็นเด่นชัด ผื่นมีความรุนแรงที่ในระดับปานกลางขึ้นไป ดังนั้นในมุมมองของหมอและผู้ปกครองอาจจะต้องให้ความสำคัญกับเรื่องนี้มากขึ้นว่าเราต้องรักษาเต็มที่มากขึ้นไหม เราต้องชั่งน้ำหนักกันแล้วล่ะว่าข้อดีข้อเสียจากการรักษาเป็นยังไง อันนี้แหละค่ะเป็นเรื่องที่หมอและคนไข้รวมถึงผู้ปกครองที่จะต้องพูดคุยกันในรายละเอียดค่ะ เอาใจช่วยคนไข้ทุกคนค่ะ